ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Thebank เท็กซัสริก กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ทำอะไรดีนะ ผมว่าจะพาทุกคนมานี่ดีกว่าครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ตีบ้านคนกันนะครับผม เพราะว่าผมก็เพิ่งได้ครับผมก็เพิ่งเล่นได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ ก็ไปด่านที่สิบกว่าแล้วอะครับ ผมก็ยังตามหลังเขาอยู่อะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือเกมอะไร วันนี้ผมจะมา crash เกมนะครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วมันเกมอะไร วันนี้ผมจะปล้น แหลกยับหมดเลยครับทุกคน ไปไปดูกัน มาทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อยู่ ที่หน้าจอเป็นเรียบร้อยแล้ว ทุกคนดู free spin ผม นี่ดูดูตรงนี้เลย ง่า แต่คือที่ผมไม่มีปัญญานะครับผมผมไม่มีปัญญาซื้อไอเนี่ย ไออาหารหมาเนี่ยดูดิทุกคน เอ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บทุกคนผมลืมเปิดเสียง เดี๋ยวลดเสียงพอประมาณพอประมาณโอเค อ่ะ มาต่อกันเลยทุกคนตะกี้โทษทีโทษทีลืม เนี่ยเฮ้ย อ้าว หมาตื่นหมาตื่นอย่างนี้ก็แจ๋วดิเพื่อน ปกติมันไม่เคยตื่นแล้วหมาผมเวลเจ็ด เอ่อวันนี้ผมจะปั่นด้วยการคูณเท่าไหร่ดี โหคูณสี่สิบเหรอ ลองดูป่ะ อ่ะผมจะเล่นคูณยี่สิบนะครับวันนี้ คูณยี่สิบป่ะ เฮ้ยเราสร้างบ้านเนี่ยวะผมลืม โอ้โห โดนยับ ได้ได้ได้ ได้ได้ใครตีบ้านผมผมบอกเลยผมเอาคืนแน่ free spin มาสวยสองร้อย free spin โอ้โหไม่อยากจะโม้ครับทุกคนโคตรโชคดี เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อรับของรางวัล นี่นี่นี่ของขวัญมามาอีกแล้วมาอีกแล้ว โคตรโชคดีครับวันนี้บอกเลยได้อะไรวะ โอ้ได้เงินหนึ่งล้านนะครับได้เงินไปซ่อมบ้านแล้วเรา เอาได้อีกแล้ว <laughs> ไม่อยากจะโม้ครับน้องๆสองร้อย free spin ก็มาไอ้นี่ก็มาสองร้อย free spin หน่อยอ๋อได้หนึ่งหนึ่งล้าน ผมบอกเลยวันนี้ใครตีบ้านผมอ่ะเดี๋ยวรู้กัน เอาได้อีกแล้วว่ะโอ้โหได้รัวๆนี่แค่เล่นคูณแค่ยี่สิบนะเนี่ย เอาเงินสองล้านนะครับไม่อยากจะโม้ เฮ้ยผมเห็นไอ้นี่แบบแบบอันนี้คืออะไร รับทราบโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะผมขอซ่อมบ้านผมก่อนผมไม่ได้เปิดเข้ามาประมาณสองวันนะครับบ้านผมยับได้ขนาดนี้ ได้ทุกคนเล่นกับผมอย่างนี้ใช่ไหมได้ผมบอกเลยได้ เกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าเล่นในคอมก็ใช้เมาส์คลิกอย่างเดียว
Okay. Yeah.
อืมโอ้โหอุตส่าห์สร้างเสร็จอันนี้ที่จริงอ่ะผมสร้างเสร็จหมดแล้วนะเว้ย แต่ว่ากระดูกผมโดนตียับไงทุกคน เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมยับยับกับพวกเขาแน่ใครที่มันตีอุ๊ย โดนขโมยไปนะเอา เอาแก้แค้นแก้แค้น ใครตีเดี๋ยวดูก่อนอ้าวคุณเล่นตีผมอย่างนี้เหรอครับ ผมบอกไว้เลยผมก็ตีบ้านคุณยับได้ครับดูเปี้ยง ผมบอกเลย แปดแสน ของเงินชิวๆอะครับ เดี๋ยวเจอผมอีกแน่ นี่แค่คูณยี่สิบนะถ้าคูณนี้กลัวคนอื่นเขาร้องอะครับทุกคนกลัวอื่นเขาร้อง นี่แค่คูณยี่สิบพอละนี่มา เอามาดิห้าล้านมาดิต้องไปตีไอ้ตะไอ้ คุณตะกี้แล้วกันนะอ่ะผมจะไม่พูดหยาบแล้วกันนะคุณตะกี้ที่ตีบ้านผมนะครับอุ้ยได้หกสิบ free spin นะครับ คุณไม่โดนก็คุณจะไม่รู้ว่ายังไงละเดี๋ยวคุณโดนผมแน่ แปดร้อย free spin กูไม่ได้ตีบ้านกูก็ไม่รู้จะว่าอย่างนั้นเอาได้สามล้านด้วย ทุกคนหรือว่าสร้างบ้านก่อนดี เฮ้ยใจเย็น ค่อยๆเล่นไปเอ้าเจ็ดล้านดูดิโอ้โหเงินตอนนี้มีอยู่หกสิบล้านนะครับไม่อยากจะโม้ ผมไม่อยากจะโม้เลยว่าอุ้ยหนึ่งร้อย free spin อ่ะปู เรียบร้อยหนึ่งร้อย free spin อืมตะกี้ใครตีบ้านผมนะไม่คุณคุณคุณคนไหนตีบ้านผมนะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าโกรธผมนะครับเดี๋ยวผมได้รับรัวๆใคร เอ้ย up level ให้หมาโอเค เอ้ย โอ้ได้รัวๆว่ะโอ้ย ยกมือไว้เลยอะทุกคนผมได้รัวๆครับยกมือไว้เลยอะโอ้โห แบบ โคตรสุดยอดนะอุ้ยสองร้อย free spin ได้เปล่านะ อุ้ย อุ้ยได้อีกแล้วอ่ะ ไม่อยากจะโม ไม่อยากจะโมมากครับอืมรัวๆคนไหนโจมตีบ้านผม นะพงเหรอ ชื่ออะไรชื่อพงใช่ไหมที่ที่ตีบ้านเราตะกี้ได้มันมีล่าสุดเดี๋ยวมันมีบอกอยู่ ได้อะไรวะ โอ้ my god ผมจะ up level หมาให้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันปล้นได้เยอะ ไปไปเลยเพื่อน ปั๊บปุ๊บ ไม่อยากจะโม้ใครตีบ้านผมผมบอกเลย อ่าถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซผมนะครับถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซผมอยากตีบ้านผมก็มาสิครับ คนไหนที่ตีอ่ะ นี่แหละพันสามดาวเนี่ยมา ผมจะเก็บคุณให้ดู เนี่ย เนี่ย โอ้โหคุณมิโล่ว่ะได้ผมยังมีอีกเยอะผมบอกเลย เฮ้ยผมไม่อยากปล้นบ้านสี่ล้านนะมันได้น้อยอ่ะ ทำไงครับผมขอโทษนะครับเกมมันบังคับผม ไป เงินนะพอแล้วตอนนี้จะร้อยล้านแล้วนะเงินโอ๊ยตีบ้านอีกแล้ว ไหนนะอยู่ไหนนะ แก้แค้นได้ทีละรอบเหรอ เอกสิทธิ์อ้าวนี่มันไอ้น้องแชมป์นี่หว่า เฮ้ยแชมป์พี่ขอโทษ แต่แชมป์ตีบ้านพี่ก่อนพี่ยอมไม่ได้หรอกแชมป์เอ้ย ทุกคนพอจะรู้ไหมว่าไอเนี่ย เดี๋ยวผมจะหมุนไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วกันนะครับ เออพูดไปด้วย ทุกคนพอจะรู้ไหมว่าไอเนี่ยมันคืออะไรอ่ะทุกคนผมอยากรู้แบบ เวลาเราไปแก้แค้นเขาแล้วมันขึ้นขัดการเชื่อมต่อครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ เดี๋ยวผมสร้างบ้านไว้ดีกว่า กันพวกมาตีบ้าน มันผมตีซ้ำไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะทุกคนมัน ขาดการเชื่อมต่อไม่รู้เขายังไงเขาอ่ะ เกือบผ่านเว้ยด่านกระจอกอะครับ แป๊บเดียวก็ผ่านนะครับ โอ้โหตะกี้นะป้นนะพอจะสี่ล้านแล้วตะกี้มัน เกินไป ปนนะปนนะเฮ้ยหมาตื่นแล้วเฮ้ยโอ้ได้โลยังดีเว้ย เออห้าล้านไป เงินร้อยล้านหาไม่ยากนะครับถ้าถึงด่านยี่สิบแล้วทุกคน ปล้นหน่อยดิปล้นหน่อย โอ้ปล้นได้ทีเดียวเองวันนะ โอ้มีแต่เกลือ โอ้ได้แต่เงิน สวยโอ้โห มันจะเลยทำไมวะเนี่ย ใครอย่าเพิ่งมาตีบ้านผมตอนนี้นะผมตีกลับไม่ได้ครับ ผมตีบ้านคุณกลับไม่ได้อ่ะเออ สวย ปล้นหนึ่งล้านเลย อันแรกไปดวงดี อันที่สองไป อันไหนทุกคน อันนี้ เอ้ยแม่นด้วย <laughs> หมดตุดหรือหมดอุจจาระหมาไม่ต้องลงทุนเลยว่ะหมาไม่ต้องลงทุน วู้ฮู้ อุ๊ย สามสิบ เอ็ม ก็สามสิบล้านนะครับทุกคน สามสิบ เอ็ม อุ๊ยได้สี่ร้อย free spin ถึงปะ เกือบถึงละเกือบถึงละ อ้าวกดไม่ได้ อ๋อมันไอ้นี่ยังไม่เสร็จ อีกนิดนึงก็ได้ฟรี ดูดิได้หีบได้ใหม่อันเดียว ขอปล้นนะครับ ลืมสร้างบ้านไว้ครับ ถ้าเราได้เงินถึงหกสิบล้านขึ้นอ่ะรีบสร้างไว้เลยทุกคนผมผมเชื่อว่ามันต้องมีคนมาปล้นแน่มันเกมนี้คนเล่นเยอะครับ ยังไงก็โดนปล้นแน่นอนเป็นผมนะผมจะไม่เอาเงินติดตัวเลยแล้วหาอาศัยปล้นคนอื่นเอา อย่าบอกใครนะทุกคน ถ้าเล่นอย่างนี้คนอื่นก็ไม่ได้ตังค์ผมแน่นอน มีเงินเท่าไหร่สร้างบ้านอย่างเดียวครับมันเป็นสูตรลับทางราชการทุยทุยไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เมื่อกี้ผมผ่านไปกี่ด่านแล้วสองด่านแล้วใช่ปะเนี่ยด่านที่สาม เขาเรียกว่าคนเล่นฉลาด เอา free spin ในการผ่านด่านแต่มันก็ได้ไม่มากครับ ปั่นไม่กี่ทีก็หมดละ ผมไม่อยากเล่นคูณสี่สิบอะครับเดี๋ยวคนอื่นร้องอะครับว่าทำไมปล้นเยอะจังอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนอื่นร้อง โอ้โหอีกด่านเดียวก็ผ่านละ เงินเหลือหนึ่งล้านไม่เสียดายละทีนี้เล่นเล่นยาวๆได้เลยทุกคน เอ้ยห้าล้านครับไม่อยากจะโม ปั่นให้หมดเลยละกัน เอาเงินมาสร้างบ้านทีเดียว เออ คือพูดง่ายๆว่ามันเลือกทุบไม่ได้นะครับ คือเลือกแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยมันเลือกไม่ได้ทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไร มันบอกขาดอินเทอร์เน็ตขาดการเชื่อมต่อแล้วผมต้องกดออกเข้าใหม่อะทุกคนของทุกคนเป็นปะอุ้ยหมาหลับแล้ว ปล้นได้น้อยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ใช้ความสามารถของตัวเองสิ ผมได้หมากับได้เสือนะครับตอนนี้ อุ๊ย สองร้อย free spin โง่ๆอะครับ ผมจะเก็บเงินไว้สร้างบ้านทีเดียวนะทุกคน มึงจะได้สองแสนแปดอีกนานไหมวะเฮ้ย เออได้ทุบ สร้างศัตรูไว้เป็นดีที่สุดเปี้ยงมิโลอ๋อไม่มีว่ะอ๋อไม่มีผมก็ได้แปดแสนห้าดิ สวยเลยไม่มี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 ทำไมคุณไม่เล่นแล้วไม่ซื้อไว้ตอนนี้ผมดาวผมก็หกร้อยกว่าดาวนะครับผม โล่ผมเต็มโล่มันน่าจะใส่ได้เยอะกว่านี้เนาะอ๋อใส่ได้สามอันนะดีแล้วมันจะตีง่ายหน่อย ใช่ปะทุกคนใช่ปะ ดูสปินผมดิจะหมดละ ดูดิว่าสปินหมดแล้วผมไปกดรับอีกแล้วผมจะได้เงินเท่าไหร่อุ๊ย อันนี้ตีบ้านเมียน้องนะครับผม ตีบ้านน้องอิ่มไปแล้วร้อย น้องอิ่มดูคลิปนี้ก็อย่าด่าพี่นะมันบังคับตีครับถ้าผมถ้าพี่เลือกคนอื่นมันก็เลือกไม่ได้อ่ะ มันอะไรอินเทอร์เน็ตขาดการเชื่อมต่ออะไรสักอย่างเนี่ยทั้งทั้งที่เน็ตเรามีนะเอ้าจะได้ปล้น เกือบไว้เกือบไว้ มัวแต่พูดมัวแต่พูดไง เหมือนลุ้นหวยเลยวะ เอ๊ะ ฟรีปิ้นหมดวะทำไงอ่ะ กดรับดิ มันจะตื่นอะไรนักหนาวะ ยังไม่สร้าง ของขวัญ เก็บไป เรียบร้อย motherfucker เล่นจนฟรีปิ้นหมด ไม่เติมดีป่าวะไม่ต้องเติมหรอกอย่างเราอะ แต่อาหารหมาเนี่ย อาหารหมาต้องเติมอย่างเดียวเลยโอ้ยตาย มันเล่นได้เต็มที่คูณสามนะครับตอนนี้เพราะ free spin มันน้อยอ่ะคูณสามก็คูณสามไป เกลือเกลือไปหน่อยใครอย่าเพิ่งมาปล้นนะผมไม่มีตังค์สร้างบ้านแล้วนะ คูณสามได้ตังค์โคตรน้อยได้สี่หมื่นสี่หมื่นเอง อยากเล่นคูณยี่สิบอะครับ โอ้ยปล้น โอ้โหปล้นมาเข้าคูณสามมึงมาเข้าทำเพื่อ ใครเนี่ยไม่สร้างบ้านด้วยมีอยู่ล้านหนึ่ง ผมใช้วิธีไล่แล้วกันนะครับ เรียบร้อยไม่มี พลาดด้วย เอ้ยได้มาถึงล้านได้เก้าแสนเอง เฮ้ยสองล้าน เมื่อกี้อัพคูณสามด้วยไง สี่ร้อย เออ วู้ฮู้ อยากจะโม้ เอา ได้แล้วครับคูณยี่สิบผม เฮ้ย โอ้ไม่ไหวละ คนปล้นอีกละสร้างบ้านดีกว่าเสียดายตังค์ พาดานไปเลย มันเสียดายตังค์ครับทุกคนเวลามันอะไรมันหายไปแล้วทุกคนเสียดายไหมล่ะ สู้เราเอาเงินไปสร้างบ้านแล้วมันผ่านด่านดีกว่าอุ๊ยผ่านมาวันนี้กี่ด่านมาได้ห้าด่าน เดี๋ยวผมรอได้ free spin ใหม่เดี๋ยวผมก็จะมาอัพคลิปอัปเดตนะครับว่าผมถึงด่านไหนแล้วนะครับผม ผมจะอัปเดตเกมนี้ลงเรื่อยๆนะครับผม เพราะมันเป็นเกมยอดฮิต ชอบปล้นผมเหรอ เห็นเงินผมเยอะไม่ได้นะ เอ้ยผมปล้นคุณคืนมั่งสิบล้านนะครับใครเนี่ยครับน้าออสน้าเตยน้าเตย หมาไม่ตื่นเฉยๆแหละหนึ่งล้านมาแล้วสวย เอ้า ฮาด อะไรวะเฮ้ย คูณยี่สิบได้เท่าไหร่อุ้ยได้เจ็ดสิบล้าน ได้เรือๆ ตอนนี้เงินดูทุกคนผมไม่อยากจะโม้ดูเงินผม นี่ร้อยสี่สิบกว่าล้าน ว้า สุดยอดว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไอ้นี่แป๊บนึง เอางี้ทุกคนผมสร้างบ้านเลยละกันครับเดี๋ยวคลิปมันจะเนิ่นนานเกินไป สร้างบ้านเนี่ยอันนี้มันเป็นสูตรผมนะครับคือถ้ามีเงินก็รีบสร้างไปเลยทุกคนแบบ ไม่ต้องเสียดายตังค์สร้างไปเลยให้มันผ่าด่านไปอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมวันหนึ่งอ่ะผมไม่ต่ำกว่าผ่านกว่าประมาณเกือบสิบด่านนะครับผม ใช้วิธีนี้แหละ ปั่นได้เงินผ่านด่านได้ free spin แล้วก็ปั่น อยู่อย่างเงี้ยวนไปวนมา วนไปวนมาวนไปวนมา วันนี้ไม่เซ็งเลยได้ปนน้อยมากเลยว่ะ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ การเล่นเกมแล้วก็สูตรในการที่ในการเล่นเกมอันนี้นะครับผมได้เงินมาก็สร้างบ้านได้เงินมาก็สร้างบ้าน ไม่มีอะไรเกมนี้ สร้างบ้านอย่างเดียวแต่มันก็สนุกดีสนุกตรงที่เขาจะมาปล้นเราได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมจะมาอัปเดตเกมนี้ได้ให้เรื่อยๆนะครับได้ทุยได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆแล้วกันทุกคนพูดไม่ถูกอะโอเคผมจะอัปเดตเกมนี้เรื่อยๆเพราะว่า มันเป็นเกมค่อนข้างดังนะครับเดี๋ยวชวนพี่ๆน้องๆชวนกันมาเล่นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ